สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DuangDD Channel นะครับ วันนี้ เราจะมาทำนายดวงนะฮะเป็นดวงของคนที่เกิดวันจันทร์นะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้แหละนะครับ แต่เป็นเดือน ธันวาคมนะครับ คนเกิดวันจันทร์ใน เดือนธันวาคมปี หกสี่ นี้ดวงจะเป็นอย่างไรนะครับ เราจะ อรอดูกันนะครับว่า ต้องมีอะไรให้ต้องแก้ไขหรือมีอะไรให้ต้อง อ่า ปรับปรุงบ้างนะครับ ทั้งดวงการงาน การเงิน ความรักนะครับ สุขภาพ ดวงต่างๆเป็นอย่างไรกันบ้าง ต้องรอติดตามชมได้เลยนะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่อง DuangDD Channel ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกดวงดีๆของคุณ ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวนะครับ แอดไลน์มาได้เลยนะครับ ที่ ไลน์ ไอ ดี หนึ่ง ห้า จี โอ โอ ดี เจ็ด แปด เก้า อาจารย์บอลคอยตรวจดวงให้กับทุกๆคนอยู่นะครับ อ่ะ มาดูกันนะครับ วันนี้เปิดเป็นไพ่ oracle นะครับ เดือนนี้เป็นไพ่ oracle กันนะครับ อ่ะ ดูกันนะครับว่าไพ่จะว่าอย่างไร นะครับ เป็นดวงในเดือนอ่า ธันวาคมนะครับ ดวงในเดือนธันวาคมของคนที่เกิดวันจันทร์นั่นเองนะครับ ดวงเกิดวันจันทร์เป็นอย่างไรนะ มาดูกันรอลุ้นกันนะครับ อ่ะ เปิดไพ่ออกมาแล้วนะครับ ไพ่ว่าอย่างไรบ้างนะฮะ อ่ะ มาดูของตัวคุณก่อนนะครับ เปิดโดยรวมแล้ว ไพ่ค่อนข้างขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของความสำเร็จเยอะพอสมควรนะฮะ ก็อาจจะมีเรื่องให้น่าตื่นเต้นอยู่พอสมควรนะครับ อ่ะ มาดูในเรื่องของตัวคุณนะครับ ตัวคุณแล้วก็รวมถึงบริวารนะครับ รอบข้างนะครับ ในปีนี้นะครับ คุณอาจจะมีเรื่องทุกข์ร้อนเสียใจนะครับ จากบริวารได้นะครับ อาจจะมีเรื่อง อ่า อาจจะได้รับข่าวนะครับ อ่า ความสูญเสียจากคนใกล้ชิดนะครับ เช่น ความตายนะครับ การตายหรือการจากไป หรือการย้ายถิ่นฐานนะครับของ บริวารในที่นี้หมายถึงรวมถึงครอบครัวนะครับนะฮะครอบครัวเพื่อนเพื่อนพี่น้องนะครับพ่อแม่นะฮะ นะครับเป็นไพ่เกี่ยวกับงานศพนะครับต้องระวังนะครับในเรื่องของการจากไปการ ดูแลนะครับ แล้วก็อีกนิดนึงนะครับถ้าถามว่า ข้อดีของไพ่นี้มีไหมก็มีนะครับนะ อนอกจากที่บริคุณจะเสียบริวารไปแล้วนะครับคุณก็มีโอกาสที่จะได้ นะฮะได้ คนเข้ามาช่วยนะครับเกี่ยวกับ หลายๆอย่างในตัวคุณนะครับอ่าเข้ามาช่วยนะครับ งานเข้ามาช่วยภารกิจกิจกรรมกิจการต่างๆที่คุณได้ได้ทำไว้นะครับนะจะมีคนเข้ามาช่วยเยอะแสดงว่าในช่วงนี้นะครับคุณยังมีคนที่คอยเอ่อ คอยอยู่เคียงข้างคุณเยอะพอสมควรถึงแม้ว่าจะมีคนที่แบบว่า ออกห่างนะครับหรือย้ายถิ่นฐานหรือจากไปนะครับไปไหนสักที่หนึ่งนะครับนะอาจารย์ยังไม่ตีรันฟันธงว่าอาจจะต้องตายหรือยังไงนะครับอาจจะเป็นแบบ เอ่อคนคุ้นคนคุ้นเคยนะเคยอยู่ด้วยกัน มีเกณฑ์ที่แบบว่าต้องแยกจากกันนะครับนะยังไม่ยังไม่ใช่เรื่องของความรักนะครับเป็นเรื่องของคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวนะครับสุขภาพครับสุขภาพนะฮะสุขภาพไพ่ขึ้นแข็งแรงดีเลยนะครับ คนเกิดวันจันทร์นะปีเอ่อเดือนธันวาคมเนี่ยสุขภาพแข็งแรงดีเลยนะครับคุณมี มีเวลาว่างที่ได้ ไปออกกำลังกายนะครับไพ่ขึ้นเกี่ยวกับสุขภาพชัดเจนนะครับและอยู่ในตำแหน่ง ของสุขภาพด้วยนะครับเพราะฉะนั้น มีโอกาสที่ในปีนี้ทั้งปีนะครับคุณก็จะฟิตจะ firm นะครับคนวันจันทร์นะ จะฟิตจะ firm นะครับเข้าสู่กระบวนการของการ ดูแลร่างกายนะรักษาสุขภาพนะครับแต่ก็ระวังเรื่องการเจ็บป่วยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของหัวใจแล้วก็กล้ามเนื้อด้วยนะครับต้องระวังด้วยนะฮะ เจ็บป่วยกล้ามเนื้อเจ็บป่วยหัวใจนะครับแล้วก็เจ็บป่วย เรื่องของข้อเข่าข้อขาต่างๆที่ต้องระวังนะครับในเดือน ธันวาคมนี้นะครับสำหรับคนวันจันทร์นะ การเงิน การเงินว่าอย่างไรนะครับ การเงิน โอ้โห การเงินไพ่ขึ้นว่าได้เที่ยวนะฮะ คุณจะเสียเงินนะครับ กับการท่องเที่ยว หรือการ ทำอะไรต่างๆกับครอบครัวนะครับ เป็นกิจกรรมพิเศษกับครอบครัวนะฮะ คนเกิดวันจันทร์นะครับ มีโอกาสที่จะจ่ายเงิน เสียเงินนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายนะครับ ปีนี้ อ่า เดือนนี้นะครับ เดือนธันวาคมเนี่ยค่อนข้างที่จะเงินไหลออกเยอะพอสมควรนะครับ ก็ต้องระวังด้วยนะ คนวันจันทร์นะครับ เงิน <coughs> ค่อนข้างไหลออกนะครับ เพราะว่าอยู่ในตำแหน่งของการเงินนะ อ่า มีโอกาสที่จะ จ่ายเงินเรื่องของการเที่ยว จ่ายเงินเรื่องของการ อ่า ซื้อเสื้อผ้า ซื้อของเทคโนโลยีต่างๆนะครับ แล้วก็เรื่องของการดูแลครอบครัว จ่ายเงินเพื่อ take care คนในครอบครัวด้วยนะครับ มันก็จะไปลิงก์กันนะกับบริวารเนี่ยเห็นไหมครับ อ่า จ่ายเงินเพราะว่าคุณจะมีคนเข้ามาในชีวิตคุณเยอะเพิ่มขึ้นนะครับ ถึงมีคนจากไปหรือมีคนออกไปจากชีวิตบางส่วน แต่ก็ยังมีเข้ามาเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นการเงินก็ยัง ต้องใช้จ่ายเพื่อดูแลคนรอบข้างพอสมควรนะครับ การงานนะครับ การงานเป็นอย่างไร การงานนะครับ คนวันจันทร์ การงานนะครับ เป็นไพ่เกี่ยวกับ หนูนะครับ แบกสัมภาระต่างๆนะครับ คุณระวังนะครับ ระวังเจองานนะครับ ไม่ใช่เจองานสิ ระวัง ทำงานนะครับ แบบว่าหามรุ่งหามค่ำ แล้วก็ ถ้าหามรุ่งหามค่ำเพื่ออะไร เพื่อเงินไงนะครับ เพื่อเงิน แสดงว่าในปี ในเดือนหน้าเนี่ยนะครับ คนวันจันทร์เนี่ย เป็นช่วงที่นะครับ ต้องทำงานทำเงินเก็บเงินเพื่อไปเลี้ยงครอบครัว นะครับ อ่า เพราะฉะนั้น ก็สมเหตุสมผลอยู่นะครับ สมเหตุสมผลอยู่ นะฮะ ก็ระวังเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับนะ ไพ่เตือนว่าหาเวลาไปดูแลสุขภาพให้กับตัวเองด้วยนะครับ งานค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะครับ งานของคุณนะ ค่อนข้างที่จะเหนื่อยพอสมควร แต่ก็มี อีกอย่างหนึ่งนัยยะหนึ่งนะครับ ก็เป็นช่วงที่คุณจะได้รับงานที่หนักหนักหน่วง นะครับ งานที่หนักหน่วงเลย นะครับ ต้องดูแลหรือได้หน้าที่ที่แบบ ภาระอันหนักอึ้งอะเนาะ ต้องดูแลเกี่ยวกับงานของคุณนะครับ ความรักนะครับ ความรัก อ่า ความรัก ความรักยังขึ้นดีอยู่นะครับ ความรักอยู่ใน อ่า ความรักที่แบบเชื่อใจกันและกันนะครับ คนโสด คนโสดก็มีเกณฑ์ที่จะเจอคน อ่า ผู้น้อยนะครับ หรือว่า คนอายุน้อยมีเกณฑ์ คนอายุน้อยนี่คือน้อยแค่ไหนนะ น้อยสัก สามสิบ สี่สิบ นะครับ <laughs> ได้ไหม น้อย สามสิบ ยี่สิบ สามสิบ สามสิบห้า นะครับ นี่คือว่าน้อยนะ อาจจะมีเกณฑ์ได้พบคนที่อายุมากกว่า คนที่อายุมากนะครับ สามสิบห้า เป็นต้นไป มีเกณฑ์ได้พบรักกับคนที่อายุน้อยนะครับ ส่วนคนมีคู่นะครับ คุณก็ เป็นคู่ที่เข้าใจซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีนะครับ อาจจะมีเรื่องของ อ่า การกระทบกระทั่งบ้างนะครับ ปากเสียงกันบ้างในเดือนธันวาคม แต่ก็เป็นการกระทบกระทั่งหรือปากเสียงที่เกี่ยวกับ เรื่องของ การ ให้การปรึกษากันและกันนั่นเองครับ เห็นไหมครับ ส่วนไพ่ใบนี้นะครับ อยู่ในตำแหน่งที่คุณสามารถจัดการนะครับ จัดการบริหารงานต่างๆ ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ก็แสดงความดีใจด้วยนะครับ ถือว่าในเดือนธันวาคมนี้คนเกิดวันจันทร์นะครับ ไม่แย่นะครับ งานอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะครับ การเงินก็มีเรื่องของให้ต้องใช้จ่ายเยอะพอสมควร เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้เงินแล้วก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่อง DuangDD Channel นะฮะ จะได้ไม่พลาดทุกดวงดีๆของคุณนะครับ เจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้อาจารย์บอลต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ